Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane.
สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างกิดนะครับ เพื่อนๆเห็นคันที่จอดอยู่นี่ไหมครับ นี่คือเล็กซี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับ ถือว่าเป็นรถอามอไซค์ระดับพรีเมียมของทาง Yamaha นะครับพรีเมียมยังไง เดี๋ยวช่างกิจจะพาไปดู ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคันนี้ออปชั่นครบทุกอย่างอยู่ในรวมในคันนี้หมดนะครับอ่าเพื่อนๆอาจจะ บางคนอาจจะเคยเห็นบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับคันนี้เป็นเล็กซี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับก็คือเหลือค้างสต็อกอยู่หนึ่งคันวันนี้ช่างกิจเลยออกมารีวิวให้ดูนะครับ ที่เพื่อนเห็นอยู่นี้เป็น สีน้ำเงินนะครับเพื่อนๆสีน้ำเงินดำ สิ่งที่ช่างกิจพูดว่าทำไมมันพิเศษนั่นก็คือในตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับเพื่อนๆ ถือว่ารุ่นนี้เป็นสุดยอดของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี ถือว่า มีความพิเศษกว่ารุ่นก่อนๆรุ่นอื่นๆหรือว่ารุ่นปัจจุบันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอาจจะตัวเล็กซี่ตัวนี้ไม่ได้มีในการผลิตไม่ได้มีในการจำหน่ายแล้วนะครับก็คือถ้ามีตอนนี้ก็คือจะเป็นแค่ตัวที่เหลือในค้างสต็อกเก่านะครับ คันที่เพื่อนๆเห็นนี้เป็นสีน้ำเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยว่ามีความพิเศษยังไงถ้าเพื่อนๆดูแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าอ๋อในกลุ่มหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีของทาง Yamaha รุ่นนี้ถือว่าสุดยอดพรีเมียมออโตเมติกสุดยอดของทาง Yamaha นะครับว่ามีความพิเศษอะไรบ้างอย่างแรกละที่เพื่อนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ อ่ามีหม้อน้ำเจ้าตัวหม้อน้ำนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีออโตเมติกมีหม้อน้ำถือว่าตอนนี้ของทาง Yamaha ในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีจะไม่มีตัวหม้อน้ำนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นตัว อของฟีโน่ของแกนหรือว่าของ จี ที รุ่นนั้นก็จะไม่มีหม้อน้ำนะครับแต่สำหรับตัวนี้มีหม้อน้ำนะครับเพื่อนๆมีหม้อน้ำแล้วก็มีออปชั่นอื่นๆพิเศษเยอะแยะมากมายเดี๋ยวช่างกิจจะพาเพื่อนๆไปดูทีละอย่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเลยต้องให้เพื่อนๆดูรอบๆคันก่อนอ่าลักษณะของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าในรูปลักษณ์รูปทรงก็ถือว่าในการออกแบบก็ถือว่ามีความทันสมัยมีความแปลกใหม่กว่าอ่ารุ่นอื่นๆและก็ ในการนั่งขับในท่านั่งขับก็ให้ความสบายด้วยตัวเบาะที่ขนาดใหญ่นะครับผมว่าแนวคิดเขาสำหรับ ในการออกแบบเจ้าตัวเล็กซี่คันนี้นะผมคิดว่าเขาออกแบบมาเพื่อสำหรับคนที่ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่หน่อยมีน้ำหนัก แต่ จะให้ความคล่องตัวในการขับขี่ดูจากรูปทรงรูปลักษณ์แล้วเนี่ย อ่าเขาจะมีขนาดที่กระทัดรัดนะเพื่อนๆเขาจะมีขนาดที่กระทัดรัดจะมีขนาดที่แบบอ่าไม่ใหญ่ไม่ยาวจนเกินไปนะครับความสูงก็จะไม่สูงแม็กที่ให้มาก็จะเป็นขอบสิบสี่มันดูแล้วมันอ่าอ่าสามารถใช้ได้ทั้งทางไกลทางใกล้แล้วก็ในที่แคบในที่เมืองเพื่อนๆที่ใช้วิ่งแก๊ปวิ่งฟู้ดวิ่งส่งอาหารรุ่นนี้ถือว่าอันแนะนำเลยเพราะว่าอย่างอย่างหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามีหม้อน้ำด้วยนะครับเพื่อนๆมีหม้อน้ำในช่วยการระบายความร้อนก็จะช่วยให้อ่าในความ อึดทนในความวิ่งทางไกลวิ่งนานๆได้สบายนะครับ เดี๋ยวช่างกิจจะพาเพื่อนดูด้านหน้าก่อน ตัวนี้เป็นด้านหน้าของเขา อ่ารูปทรงด้านหน้าเขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเขาจะมีชิว จะมีชิวตัวบนตรงนี้นะครับอ่าจะมีชิวสีดำอยู่ตรงนี้คันนี้ต้องบอกว่าอ่าจอดก็ค่อนข้างนานนะครับประมาณ สี่ห้า ปีเนาะ ก็ชิวก็จะมีมีรอยหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงถ้าเพื่อนๆซื้อเปลี่ยนให้ตัวใหม่เลยอ่าเปลี่ยนให้ตัวใหม่เลยนะครับ ส่วนไฟหน้าเขา ระบบไฟเขาทั้งหมดนะครับจะเป็นไฟระบบ แอล อี ดี นะครับยกเว้นไฟเลี้ยวเนาะจะไม่ใช่ แอล อี ดี ที่เพื่อนเห็นอยู่นี้ตัวนี้จะเป็นอ่า ไฟหน้าของเขานะครับจะเป็น แอล อี ดี ส่วนด้านบนก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวนะครับออกสีเหนือแล้วก็จะมีไฟ daylight ตัดมาตรงนี้ว่าเวลาเปิดสวิตช์แล้วจะมีไฟ daylight วิ่งเป็นหลอดตามเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับถือว่าสวยงามโดดเด่นนะครับเพื่อนๆส่วนด้านหน้าด้านล่างก็จะเป็นตัวบังโคลนนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องของระบบเบรก แน่นอนเจ้าตัวนี้ พรีเมียมสุดๆก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะเพื่อนๆเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้านหน้าจะเป็นแบบอ่าดิสเบรกส่วน ด้านหลังก็จะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับเพื่อนๆตัวนี้มี เอ บี เอส ละอย่างหนึ่งถือว่า ถือว่าพิเศษสุดๆอย่างที่สอง คันนี้ มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับก็คือในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี มีหม้อน้ำนะครับตัวนี้เพื่อนๆสามารถไว้วางใจได้อุ่นใจได้ขับใกล้ไกลขับนานก็สามารถอุ่นใจได้นะครับตัวนี้มันจะช่วยระบายความร้อนด้วยน้ำมันจะระบายดีกว่าอากาศนะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งทันด้านท่อไอเสียของเขานะครับ ไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับเพื่อนๆอ่าแต่ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็ยังเป็นหลอดเหมือนเดิมนะครับแต่ไม่ใช่ แอล อี ดี เนาะ นี่จะเป็นส่วนด้านท้ายของเขา แล้วความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆเห็นสีทองทองนี้ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นระบบโช้คที่มีกระบอก sub tank นะครับอ่าจะเป็นโช้คเดี่ยวแต่จะมี sub tank แบบนี้นะครับ และความพิเศษสุดๆอีกอย่างหนึ่งนั้นก็คือในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ตัวนี้จะเป็น แบบ arm คู่นะครับเพื่อนๆจะสามารถรองรับน้ำหนักได้ดีกว่า แล้วก็ได้เยอะกว่านะเพื่อนๆอ่ามันจะจะไม่ใช่จะไม่ใช่ arm เดี่ยวเนาะ บางบางรุ่นเขาก็จะอย่างร้อยยี่ห้าอย่างพวกฟีโน่พวกนี้เขาจะมีแค่อ่าฝั่งแข้งฝั่งเดียว ฝั่งฝั่งท่อไอเสียเขาจะไม่มีอะไรยึดนะครับ ตัวนี้เขาจะมีอ่า swing arm ยึดมาอีกตัวหนึ่งแบบนี้นะครับ ร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับเนี่ยต้องบอกว่าร้อยยี่สิบห้าซีซี ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นทางด้านกรองอากาศนะครับอ่าถ้ามองเผินๆถ้าเพื่อนๆมองแค่อ่าฝั่งซ้ายแบบนี้ เพื่อนๆคิดว่าเป็น Aerox แน่นอนอ่าใช่ไหมเพื่อนจริงๆไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นเล็กซี่ร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับ นี่จะเป็นฝั่งทางด้านขวาของเขาก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่างกิจจะพาไปดูเจ้าตัวเรือน ตัวเรือนของเขาตัวนี้จะเป็นแบบ Full แอล ซี ดี นะครับ ทุกอย่างจะแสดงผลบนหน้าจอทุกอย่างนะครับเพื่อนๆอ่า ถ้าต่อแบตแล้วถ้ามีการใช้ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะสามารถโชว์ได้เนาะแต่รถคันนี้ยังไม่ขายนะครับ ก็เลยไม่ได้มีการต่อแบตให้เพื่อนๆดูนะครับ ทุกอย่างเขาจะขึ้นโชว์บนหน้าจอนี้ทั้งหมดนะครับ ระบบไฟต่างๆเนาะ ถัดลงมาอ่าถ้าเพื่อนๆมองอย่างนี้เพื่อนๆก็จะเห็นลักษณะ ทำไมเหมือน เอ็น แม็กซ์ จังว่าทำไมเหมือน เอ็กซ์ Max จังจริงๆไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็น Lexi หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นะครับ นี่คือความพิเศษของเขา ถัดมาทางด้านขวาเพื่อนๆเห็นสิ่งพิเศษอีกอย่างหนึ่งในตัวท็อปตัวนี้เพื่อนๆให้มามีระบบ Stop and Start นะเพื่อนๆตัวนี้ในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี ของ Lexi มีระบบ Stop and Start นะครับเพื่อนๆหยุดรถนิ่งประมาณ ห้า วินาทีนะครับรถจะดับให้เพื่อนโดยอัตโนมัตินะครับ และก็ถ้าเพื่อนๆบิดคันเร่งรถก็จะสตาร์ทให้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Stop and Start นะครับ ช่วยในการประหยัดน้ำมันนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายก็เป็นสวิตช์ปกติทั่วไปเนาะปิดเปิดไฟ ต่ำไฟสูงไฟเลี้ยว แล้วก็ตัวสัญญาณแตรนะครับ ส่วนพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวเล็กซี่คันนี้ ระบบกุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบ smart key นะครับเพื่อนๆอ่าจะเป็นกุญแจรีโมทจะเป็นกุญแจ smart key นะครับ จะไม่ใช่กุญแจดอกเสียบนะครับ ตำแหน่งเปิดปิดเบาะก็จะอยู่ตรงด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ถัดมานิดนึงก็จะมีที่ห้อยของให้เพื่อนๆนะครับ ในความสะดวกในเวลาไปตลาดหรือว่ามีสิ่งของที่จะห้อยอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายตัวนี้ก็จะมีเก๊ะ ช่องเล็กๆไว้ให้เพื่อนๆใส่ของนะครับ แล้วก็แถมมาอีกพิเศษสำหรับตัว เสียบต่อสำหรับ เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ เพื่อนๆที่ ขับรถไปด้วย ชาร์จแบตไปด้วยตัวนี้ก็ เพื่อนๆก็สามารถ ซื้อตัวอะแดปเตอร์แล้วก็มาต่อแล้วก็เสียบใช้งานกับโทรศัพท์เพื่อนได้เลยนะครับ นี่คือความสะดวก อของตัวเล็กซี่คันนี้นะครับเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่วิ่งส่งอาหารวิ่ง Grab วิ่ง food นะครับที่ต้องวิ่งทั้งวันนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นสุดยอดของ automatic หนึ่งร้อยห้าซีซีของทาง Yamaha นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ มีหม้อน้ำในช่วยในการระบายความร้อนด้วยนะครับ ก็จะช่วย ในการระบายความร้อนที่ได้ดีนะครับ เดี๋ยวช่างกิจจะพาไปดูอีกอย่างหนึ่งใต้เบาะ ว่าใต้เบาะมีขนาดใหญ่แค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่จะเป็นภายใต้เบาะของเขานะครับก็จะมี ห้องเก็บของไว้ให้เพื่อนๆเก็บของอีกประมาณ อ่าก็ได้ค่อนข้างเยอะนะเพื่อน แต่ตัวนี้ อ่าตินิดนึงเนาะตัวนี้ตินิดนึง สำหรับเจ้าเล็กซี่คันนี้ คือตำแหน่งเติมน้ำมันของเขาต้องเปิดเบาะเนาะตัวนี้ตำแหน่งเติมน้ำมันเขาต้องเปิดเบาะจะไม่ได้อยู่ทางด้านหน้านะครับ ถ้าตำแหน่งเติมน้ำมัน ไม่ต้องเปิดเบาะจะถือว่าเป็นสุดยอดของสุดยอดอ่าในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี จริงๆนะครับเพื่อนตัวนี้ตินิดนึงตัวนี้แหละถือว่า อ่าช่างกิจไม่ค่อยชอบเนาะ ยังต้องเปิดเบาะเติมน้ำมันอยู่นะครับตัวนี้นะครับไม่ได้อยู่ด้านนอกเนาะ อ่าลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนเรื่องของอ่าล้อแม็ก ตัวนี้ล้อแม็กเป็นล้อแม็กสีดำนะเพื่อน อ่าเป็นล้อแม็กสีดำอ่าเป็นยางเป็นล้อแม็กสีดำขอบสิบสี่นะครับยางเป็นยางเก้าสิบทับเก้าสิบขอบสิบสี่นะครับสำหรับยางหน้านะครับ ยางหลังก็จะเป็น อ่า ยางหลังก็จะเป็นหนึ่งร้อยทับเก้าสิบขอบสิบสี่นะครับอ่าแม็กก็เป็นสีดำเป็นยาง ไอ อาร์ ซี เป็นยางแบบไม่มียางในทั้งหน้าและหลังนะครับตัวนี้ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ อ่าเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นะครับเป็นสูบเดี่ยวสี่วาล์วนะครับอ่าที่สำคัญที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งในตัวของเครื่องยนต์นั่นก็คือตัวนี้มีระบบอ่าวาล์วแปรผันอัจฉริยะนะครับก็คือตัว บี วี เอ ด้วยนะครับตัวนี้ ช่างกิจถึงบอกว่าทุกอย่างครบอยู่ในคันนี้หมดครับเพื่อนๆเทคโนโลยีของทาง Yamaha อ่าอยู่ในคันนี้หมด ไม่มีอย่างเดียวคือตัวเติมน้ำมันมันจะอยู่ใต้เบาะถ้าอยู่ด้านนอกถือว่าเป็นสุดยอดของรถมอเตอร์ไซค์ในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นะครับตอนนี้ถือว่าไม่มีการทำตลาดแล้วนะครับสำหรับเล็กซี่เนาะถือว่าตอนนี้ก็เป็นแค่เพียงรถที่ค้างสต็อกอยู่เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับถือว่าตอนนี้ยังมี ให้เพื่อนๆอยู่ครับเล็กซี่สาขาเดชอุดม คันนี้ ท่านกิจบอกราคาเลยแล้วกัน ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันกับอีกเก้าร้อยบาทเพื่อนๆ พร้อมของแถมครบจบทุกอย่างในราคานี้นะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจมาซื้อได้เลยมีให้เพื่อนๆถือว่า คุ้มค่ากับราคานะครับเพราะว่า ได้ออปชั่น เกือบครบทุกอย่างของทาง Yamaha นะครับถือว่าเป็นสุดยอดของออโตเมติกสุดยอดออโตเมติกระดับพรีเมียมของทาง Yamaha จริงๆนะครับสำหรับเล็กซี่คันนี้นะครับในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี เนาะ เอาละช่างกิดก็พามาดู ทั้งคันแล้วอ่าสุดท้ายแล้วเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ช่างกิดด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่างกิดด้วยอ่าบางคลิปช่างกิดก็อ่าโดนด่าโดนบ่นเรื่องนี้เยอะแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าขอบคุณเพื่อนๆแล้วกันที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับเดี๋ยวช่างกิดจะคอยปรับปรุงแก้ไขในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆคลิปนี้ช่างกิดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
And climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact. Taking big swings, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?